ค่ะยินดีต้อนรับคุณครูคนใหม่นะคะ คุณครูก็จะต้องสอนให้เด็กรู้จักการซื่อสัตย์สุจริตนะคะ อย่างเช่นว่าไม่ลอกการบ้านเพื่อน ไม่ลอกข้อสอบ ไม่แอบดูเพื่อน ไม่แอบดูข้อสอบจากเพื่อนนะคะ ไม่แอบดูกระดาษคำตอบ หรืออื่นๆที่คุณครู เห็นว่าอะไรที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ก็อยากให้คุณครูได้ตักเตือน แล้วก็ได้สอนเขาไปในแนวทางที่ถูกนะคะ
พรุ่งนี้เราจะสอบวิชาคณิตศาสตร์แล้ว แต่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เหรอ
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะนั่งลงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสอบวิชาคณิตศาสตร์ครูขอให้พวกเราทำข้อสอบด้วยความตั้งใจ แล้วก็ทำข้อสอบโดยสุจริตนะคะ เธอรู้ไหม การทุจริตข้อสอบเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นการไม่ให้เกียรติตนเอง โตขึ้นเธอจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดี สอบไม่ผ่าน เธอก็สอบแก้ใหม่ได้ แต่เธอต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้
เฮ็ดจั่งใดดีอีแม่สอบก็บ่ผ่าน
สมัยก่อนพ่อเจ้าก็เอาไก่หลาแลกออก
อีหลีบ่แม่
มันบ่ดีได้ลูก
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆัง
ฝันตัวนี้ครับ ครูช่วยผมหน่อยครับ
เธอจะเอาไก่มาแลกออกเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะ
เราเป็นเขตสุจริตนำร่องนะคะ เพราะนั้นคุณครูก็จะต้องสอนให้เด็กรู้จัก การซื่อสัตย์สุจริตนะคะ
การทำแบบนี้เป็นการทุจริตคอร์รัปชันต่อการเรียนและต่อตนเองนะคะ
ครับครูผมขอโทษครับ
จำไว้นะ เราจะอยู่อย่างมีความสุขได้ ต้องเป็นคนดี รู้จักพอไม่คอร์รัปชันนะคะ ครูเชื่อว่าเธอทำได้
ต่อไปผมจะตั้งใจเรียนเป็นคนดีครับครู
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
ค่ะยินดีต้อนรับคุณครูคนใหม่นะคะ ค่ะ <laughs> เอาใหม่
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่ง